สวัสดีทุกคนครับวันนี้หลังจากที่ผมได้ไปเที่ยวไทยลาวเวียดนามมานะครับอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครับหลังจากที่ผมเดินทางไป 2,300 กว่าโลเนี่ยพาเจ้ากระเป๋า rack Thule ตัวนี้ไปนะครับพี่ๆน้องๆ FC หลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาสอบถามนะครับว่าเอ๊ะไอกระเป๋าด้านหลังเนี่ยรุ่นอะไรนะครับจุไหมมันทนทานหรือเปล่าการใช้งานเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว EP นี้แนะนำแล้วก็บอกให้ทุกคนได้รับชมเนาะกระเป๋าตัวนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่า Onto นะครับตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าเป้นะครับการติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยากนะครับยึดกับตัวลากเรือของเดิมได้เลย ซึ่งของผมเนี่ยใช้ชุดลากเรือที่เป็นของ Upbeat Trailer อยู่แล้วนะครับใส่ได้เลยนะครับเสียบกับหัวบอลได้เลย ด้านหลังเนี่ยก็คือเนี่ยจะเป็นเหมือนที่เสียบกับหัวบอลนะครับนี่นะฮะตัวกระเป๋านะครับความจุของเขาเนี่ยประมาณ 300 ลิตร ขนาดเนี่ย139 เซนคูณ 68 73 เซนนะฮะความจุเนี่ยก็ประมาณ 50 กิโลนะครับน้ำหนักก็ประมาณ 24 กิโลไม่ได้หนักมากยกคนเดียวได้ แล้วก็ยกใส่เองได้ ในกรณีไม่มีของข้างในนะใส่ไปปุ๊บงี้กดล็อกตัวนี้เข้าได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะฮะบางคนก็มีคำถามว่าแล้วมันกันขโมยได้ไหม <laughs> ได้ครับ ตัวนี้มันสามารถเหยียบตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ปลดล็อกมานะครับเขาจะมีกุญแจให้ 4 ดอก ดอกแรกเนี่ยไว้ขัน rack ข้างบนหลังคา ดอกที่ 2 อันนี้ไว้ขันกระเป๋าตัวนี้ แล้วก็ดอกที่ 3 ไว้ขันตัวนี้นะฮะ ก็คือสามารถล็อกอย่างนี้ได้ครับ แล้วก็มันก็จะดึงไม่ออก ส่วนชุดไฟนะครับก็มีให้นะครับนี่สามารถเสียบกับ ที่ลากเรือได้เลยนี่นะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็ กดล็อกแค่นี้เอง ส่วนความแข็งแรงเนี่ยก็บอกว่าที่ทุกคนเห็นคลิปเอาไปกระแทกไปลุยเส้นทางระหว่างลาวจะข้ามไปเวียดนามเส้นทางตรงนั้นน่ะก็บอกเลยโหดมากนะครับกระแทกใต้ล่างเนี่ยคือรุนแรงมากคือกระเป๋าเนี่ยตอนแรกคิดว่าหลุดหายไปแล้ว ตรงนี้ก็จะมีการขโมยได้อีกครับ1อันนะครับมีกุญแจล็อกนี่สามารถล็อกได้ มีซิปนะครับตรงนี้กันน้ำได้กันฝุ่นได้นะครับกันน้ำที่นี้ก็คือกันฝนนะครับในกรณีฝนตกอะไรเงี้ยก็คือไม่สามารถเข้าได้เนี่ยถือว่าใหญ่มากนะ โอ้เหลือสบายๆครับ นี่บรรทุกเด็กคนหนึ่งเนี่ยได้เลยเนี่ยปิดมิดเลย <laughs> ได้เลย บางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะมันดูเกะกะไหมบางคนเนี่ยที่มี rack หลังคาแล้วเอาของไปไว้ข้างบนอ่ะหยิบลำบากกว่า อันนี้คือส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวชอบว่าไว้ข้างหลังตรงเนี้ยสัมภาระอะไรเงี้ยคือหยิบง่าย ไม่เกะกะ มันตอบโจทย์นะครับ ตรงที่คนที่แบบบ้าสัมภาระขนไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเปิดฝาท้ายปลดล็อกนี่ได้แล้วก็ แบบนี้ ก็จะไม่โดนนะครับ ก็คือมันสะดวกสบายอะสายเดินทางนะครับเป็นหนึ่ง item ถ้าเกิดคนสนใจที่แบบว่าไม่อยากเอาไปไว้บนหลังคานะครับกินลมเสียงดังหยิบยากนี่อันนี้ไว้ข้างหลังหยิบง่ายครับเป็นรุ่น Onto ราคาขายก็อยู่ 53,700 ก็ติดตั้งง่ายครับติดคู่กับชุดลากเรือได้เลย ทนทานครับลุยขนาดนั้นโหดขนาดนั้น 2,000 กว่าโลเส้นทางลาวดูเดือดมากนะครับสำหรับใครสนใจติดต่อที่ร้านผมได้เลยนะครับหรือจะทักเข้าไปที่เพจของ THULE เองก็ได้ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ